ไอ้หน้ากากล้มเนี่ย
ถือศพถือศพถือศพไว้ปืนถือศพ
เล่นไม้หน่อย
ไปไป
กดผู้หญิงให้กดผู้หญิงให้
กดอยู่
คนละตัวดิอย่านัวกันดิสัตว์คนละตัว
ล้มล้ม
ดำมันยังอยู่นะแท็กดำมันยังอยู่นะ
จีพี่ลินหน่อย
ไอ้น้องไทยเบียน
คนนึง
ผมไล่ชนอยู่ไล่ชน
ไอคอนส่งจีดิ
ตรงไหน
ตรงไหน
ไอ้ไอ้
ตรงแลบแลบแลบตกปลา
แบบตกปลาไป
ปลาเว้ย
ไอ้ลงน้ำมันอ่ะนะลงน้ำมันอ่ะนะ
ใช่ใช่
ตีไอ้ศพมันให้กูเอาไงห่อเลย
มันลงน้ำมัน
ไม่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 ห่อไม่ห่อมึงถ่ายรูปรถมัน
นอกแล้วตรงถนนถนนถนน
มันไปไหนแล้วพี่
ตรงไหนมึงพูดเรื่อยๆดิ
ไปทิ้งเหรอ
ทางเข้าถนนทางเข้า
ไอคอนไอคอนกับไอคอนกับต้นตะวันเฝ้านะที่เหลือไปไล่หา
อ๋อแลบตกปลาป้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลงน้ำมัน ตรงแลบ
ตรงที่ใกล้ๆตกปลาเข้า
ไปไปไปโรงพยาบาลไฮเปอร์แล้วโรงพยาบาลไฮเปอร์
ขับเข้าเมืองโรงพยาบาลไฮเปอร์นะมึงไล่ไปมึงไล่ไปแล้วมึง spot เรื่อย
ยางผมแตกว่ะ
ไปตามพอสปอตไป
ทางไหนละ
ไฮเวย์ไฮเวย์อะพี่
มันไว้นะศพศพคนเดียวตอนนั้นอ่ะ
เอาไว้ไอคอนกับไอต้นตะวันเฝ้าไว้
มามามาทีน่าใช่ไหมตรงมาทีน่าใช่ไหม
ไฮ เวย์ไฮเวย์ไฮเวย์อาร์เทนา
แล้วมันรถสีอะไรนะ
คือมันขับออกนอกเมืองถูกไหม
แท็กดำ
ล้อเขียว
เมืองหรือว่าในเมืองไอ้ไอ้
เทน่าเขาปะเทน่
รถรถมาควันขึ้นแล้ว
ขับเข้าขับออกไอ้
ขับเข้าขับออก
หรือ
เจอกูเจอมันมามันมารถนั่งสี่น่ะ
ตรง
เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยว
นั่งสี่เลย
กวาวกวาวเอาเลยคอนมึงเอาเลยช่วย
อยู่ไหนล่ะ
ลงลงลง
นี่ตกหนึ่ง
กำลังกลับไปกำลังกลับไปปล่อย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 มาเมาเลยดำเมาเลยดำปล่อยปล่อยปล่อย
ยิงกดไปดิ
ไอ้มึงมาแดดำ
ไอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ยิงกดไปนะเดี๋ยวกูลงเล่นยิงกดไป
แลดำแลดำไอคอนเล่นเลยกูกูจะถึงแล้วคอน
สองตัวสองตัวตรงเนี้ยเทน่าทางออกเมืองอ่ะ
พี่ตามไปเลยพี่ซาโต้
เนี่ยเนี่ยมันตกมันตกแล้วมันตกแล้วมันตกแล้ว
แก้ดิแก้ดิแก้ดิมันรวมมาตรงนี้หมดเลยตรงนี้หมดเลยหมดเลยทุกตัวเลยตรงเนี้ย
เอาดิยิงยาง
ไปไปไปซาโต้มา
เนี่ยสองตัวอยู่เนี่ยลงลงมาเล่นหน่อย
ฟังกู
เยอะเยอะตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะแรนดำเยอะ
ซาโต้สอนมาซาโต้
กดไว้นะกดไว้นะกดไว้นะ
กูอยู่แลนดำกันเนี่ย
ไม่ที่เหลือไปเลยสามสองคันแฮปปี้ไปเลยเดี๋ยวเล่นกับกาฟิลให้
นี่ไงอันนี้ซิมเพิลไม่ใช่หรอ
พี่ลงไปเล่นพี่ลงไปเล่นพี่ลงไปเล่น
ยิงผมยิง
อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มีปืน
ยิงอยู่ไอ้ยิงอยู่
แกดิแกกูดิแกกูดิ
ล้มล้มกูยิงช่วยกูยิงช่วย
ข้างบนนะพี่
ไฟใหญ่แลดำแลดำ
เออไปอยู่
มาหน่อย
ทางขึ้นสภาพี่ทางขึ้นสภาเพื่อนเราตายพี่เพื่อนเราตาย
มึงกูไม่รู้จุดเว้ยบนแลดำใช่ปะ
แรนดำทางขึ้น
เออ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 ตรงที่งานบ้าน
กูเล่นไปตรงกูเล่นไป
กูตกรถนะ
ตามมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ติ๊ดตรงนี้สามสี่คนเนี่ย
แย่นะเว้ยมึงรีบมานะเว้ย
ไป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 ทิ้งศพมันเลย
มาดิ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 มันเยอะมันเยอะมันเยอะมันเอาเพื่อนไป
แก้ดิ
ไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
กูโดนยิงก่อนนะกูโดนยิงก่อนนะอยู่ไหน
โฟกัสให้บ้าเลยไป
แดงดำแดงดำ
มันมันมันลงเยอะมากมันลงเยอะมาก
แกดิ
สองจีแล้วรีบมาดิ
เอาคันเขียวหน่อยมาเอาคันเขียวข้างบนหน่อยมาเอาคันเขียวข้างบนหน่อย
เขียวรถกูคันเขียวรถกู
ตก
ตกปืนตกปืนตก
ไป
กดไว้ยิง
แก้หน่อยคันเขียวแก้หน่อยแก้หน่อย
โดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
ล้มล้มพี่ล้ม
เพื่อนเราไป
ยิงยิงไว้ยิงไว้เรื่อยๆยิงไว้เรื่อย
หญิงอ่ะไปแย่งเพื่อนหน่อย
วีกลับไปรวมไฟ
ๆตายตาย
บอลลงไปนะ ล้มยิง
ปืนมันตกปืนมันตก
ไอ้กูโดนยิงแล้วแกดิ
ตายมันมาดึงเพื่อนหน่อยมาดึงเพื่อนหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไป
ยิงกดสองตัวแน่มันต้องให้มันเล่นอ่ะ
มาขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาเอาเพื่อนนี้ขึ้นมาเอาเพื่อนนี้ข้างบน
อยู่ไหนแล้ว
ยิงไว้ตรงสะพานมันตายสามคน
ยิงให้คอน
มึงจำบ้านครับ
กูชุบเพื่อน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 
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนีใหญ่มันหนีใหญ่มันหนี
นี่ยิงนี้ยิงนี้
กูหล่นนะกูหล่นนะกูหล่นนะ
ให้ยิงนี้ยิงนี้กูเล่นให้ยิง
มันไม่ล้ม
ยิงแล้วล้ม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 เอ็นเทอร์ซ้
เอาละขึ้นไปเล่นในไฟขึ้นไปเล่นในไฟเดี๋ยวกูตามตัวนี้ให้
ำไอ้หมวกแดงล้มนะ
อีกตัวอีกตัวอีกตัวขวาขวาขวา
ผู้หญิงล้มผู้หญิงล้มผู้หญิงล้ม
ตามไป
ไอ้หน้ากากล้มเนี่ย
ถือศพถือศพถือศพไว้ปืนถือศพ
เล่นไม้หน่อย
ไปตามไป
กดผู้หญิงให้กดผู้หญิงให้
กดอยู่
คนละตัวดิอย่านัวกันดิสัตว์คนละตัว
ล้มล้มล้ม
ดำมันยังอยู่นะแท็กดำมันยังอยู่นะ
ยิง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 ตัวผู้หญิงข้างล่าง
เยอะนะเว้ยกูดิใครใคร
ล้มล้มหมวกแดงล้มเนี่ย
ลบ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 
บาวีซ้ำไม่ตายดิมึงเอาศพออกดิ
ไกลดิเอาศพไปไกลดิเอาศพไปไกลดิ
บาวีมึงเอาศพ
ไปไกลดิ
ตามมาตามมาตามมา
ทำดิ
แยกเลยกลางแยกเลยที่กลางแยก
ไอ้กูฝากฝากนะฝากนะ
เกิดนะบาบีบาบีพี่พี่ลิศ
ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่
มันลงแล้วรถแล้ว
วินสามไม่เควิน
สามสามสาม
ล้มล้มล้ม
ในบ้านในบ้านมาตรงนี้คนหนึ่งดิ
สามไม่หัวเขียวคนหนึ่งดิเอนเทอร์สามหัวเขียวดิ
ล้มอยู่ในบ้านมัน
เว้นเว้นมึงจอดอย่างเงี้ย
ล้มล้มล้มเอนเทอร์มึงสามหัวเขียว
ขวาขวามือ
ซ้ำซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลย
มันเอาเพื่อนมันเอาเพื่อน เอาเพื่อนไปชูพี่บันนี่
ดีไปปิดดิ
ฉกได้ฉกมาฉกออกมาฉกออกมา
โอ้ ทำไม่ได้ดิ
เอามานี่เอามาโล่งๆน่ะ
โอ้เอาศพออก
รอยิงตัวนี้รอยิงตัวนี้
ยิงใหม่ดิพี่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 ผมผมซับให้พี่ยิงใหม่ดิพี่หลบ
ถือไว้ถือไว้ถือศพไว้
ล้มล้มล้มไอ้หัวเขียวล้มเอนเทอร์ซ้ำไม่ตาย
ยิงข้าง
เข้าไปหน่อยเข้าเข้าไปหน่อยตาม
สโนสโนซ้ำสโนซ้ำ
เอาไปเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเอง
เดิน
ผู้หญิงผู้หญิง
เดินขึ้นมาหน่อย
ล้มล้มเดินล้มยิงให้
เอ็มกินไปไปไป
ตรงไหนวะ
ไปข้างหน้า
ยิงไม่หยุดเลยวะ
มันอ้อมไปหน้าบ้าน
ล้มล้มยิงให้ยิงให้มึงมามาซ้ำมาซ้ำหน่อยสองคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในบ้านในบ้านในบ้านผู้หญิงในบ้านผู้หญิง กดอยู่กดอยู่
ผ่านไปแล้ว
ยิงไปเดี๋ยวผมซ้ำเอง
ไอโจซ้ำไปไอโจซ้ำไป
ตอนนี้แหละ
ยิงว่ะ
นึกว่า
ล้ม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 
ด้วยใครใคร
ทำไปทำไป
ไม่มีอะไรทำศพ
พิวพิวเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไม่ถอยได้ตรงเนี้ยถอยถอยไป
ลบลบลบ
ถอยหน่อยลบมาหน่อยลบมาหน่อย
สองคนพอ
ไปเลยข้างในคนสวยเอาศพไป
เอามามา
เหลือปืนมันตัวนึงในบ้านอ่ะ
เหลือเหลือข้างใน
ล้มล้มล้มให้ล้มล้ม
กูฟีดเองตายแล้วตายแล้ว
ตายไปไปไปรอไปรอ
อุ้มมาอุ้มมาอุ้ม
มาอุ้มมาอุ้มมามาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งที่เราจอดรถอ่ะ
ยิงยิงเดี๋ยวกูยิงยิง
เออมาซ้ำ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 
เอาศพเอาศพ
เอาศพ
มันดึงศพนะ
เขาชุบนะเขาชุบ
ศพมันมาสิ
ตายตายตายถือศพถือศพ
มันก็มาโชว์
ศพนี้ทุกคนถือศพนี้ได้กี่ศพ
ศพอีกคนนึงอีกข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างในข้างในข้างในนี้ข้างในนี้ข้างในนี้
เข้าไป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 มันหนีหรือเปล่าดูนี้เช็คดูดี
ที่รวมได้ห้าห้าศพนะครับตอนเนี้ยตรง
หิ้วไว้เลยหิ้วไว้เลยถือถือไว้เลยถือไว้เลย
ราคาตีนไหม
ต้นไม้ต้นไม้ศพนึง
เต็มยี่สิบ
มีเพื่อนเราหายไหม
เต็มยี่สิบ
มาข้างล่างสภาดิมันมีศพให้อุ้ม
ครบเพื่อนเราครบ
ล่างข้างล่าง
มามามาอุ้มนี้ใครใครจะอุ้มอ่ะมาถือศพไปดิ
ใครใครใครจะอุ้มไม่ไม่เดี๋ยวอันนั้นให้เอนเทอร์เอนเทอร์เห็นใช่ป่ะเพื่อน
เห็นเห็นเห็น
เอา
เอาแท็กมาอุ้มดิ
ใครอุ้มใครอุ้ม
แท็กมาทุกคนเลยแท็กแท็กมาทุกคน
ไม่มีศพไอวิกวิน
ไม่มีอะไรบอก
ปล่อยเลยเนาะ
ใครแท็กไม่มีศพบอกกูดิ
ไอเอาเอามาเอาใครเอามา
เอาเอาติดมาติดไป
มาเอาศพหน่อย
ติดติดไอ้ไอ้ใครกูขอคนนึงได้ป่ะไอ้สะพานทางไปเทน่าที่กูตีมันไปไว้สามคนตรงนั้นน่ะกูไม่รู้มันเกิดอะไร
ตลอมาพี่ตลอ
มามาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 แท็กแท็กซ่อมรถทำอะไรทำเร็ว
เอาศพไปดิเธออยู่ไหนเนี่ย
เอาเอาศพไปหน่อยคนนึงอ๋อ
เหลือศพเหลือศพเหลือหนึ่งศพเหลือหนึ่งศพเหลือหนึ่ง
มีมีมี
ของกูของกูยาย
ยายยาย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ซ่อมรถอยู่กูซ่อมรถอยู่เจ็ดสิบแล้วจะเสร็จแล้ว
ตบตรงหน้ากวินของใครพี่ใครจะอุ้ม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมา
ไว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 
เอายังเอาแล้วบอก
ไหมเนี่ยครบเนี่ยครบไหมเนี่ยมีศพเหลือไหมศพเหลือไหมไม่เหลือใช่ไหม
ไม่เหลือ
ไม่เหลือไม่เหลือเอาเลย
ไม่เหลือไม่เหลือ
เก้านะห้าเก้าห้าเก้า
เออเดี๋ยวกูบวกให้
สามสี่เหมือนเดิมอ่ะ
คนที่ไม่ได้
กันตำรวจไว้ดิ
รวมไหนครับพี่
เย็น
หัวพี่ไปเลย
กูหาย
ขึ้นรถแล้วมันจะตกเว้ยมึงต้องลงมาเอา
มึง
รอบต้องสองรอบ
ใครไปแล้วได้ไปก่อนเว้ย
รอบรอบหน้ามึงรอบหน้ามึงเปลี่ยนใหม่
ไปแยกแยกแยก
แล้วมึงห่อแล้วค่อยอุ้ม
ไปเมืองวนเลย
ไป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 แยกกระจายก่อนดิกระจายก่อนดิไอไอไอพวกไอกลุ่มใหญ่มึงเซตไปเซตหน้าสามท่อกลุ่มใหญ่ไปเซตหน้าสามท่อ
มานะเว้ยมึง
ขับรถหลุดมานะแท็กล้อเขียว
เออ